สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ หก ตุลาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ ในเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์เหมือนเดิมก็จัดมาให้ สอง คู่ด้วยกันนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างกลัดบักเจอกับไมซ์นะครับ สองทีมนี้เป็น สอง ทีมที่ผลงานออกสตาร์ทช่วงแรกในบุนเดสลีกาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ไมซ์เนี่ยหนักเลยเพราะว่าตอนนี้เสียไป เยอะมากๆนะครับ เสียประตูเยอะมากแล้วก็เป็นอันดับบ๊วยตอนนี้นะครับ เพิ่งจะมีแค่แต้มเดียวจากหกเกม ก็ที่ผ่านมา หก นัด แพ้ไปถึงห้าเกม แล้วก็มีสถิติ เสียประตูขั้นต่ำต่อเกมที่สองลูกขึ้นไปนะครับ ส่วนกัดบักปีนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้ดีเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าอ่าเข้าขั้นน่าเป็นห่วงเลยเหมือนกัน เพราะว่าหกนัดที่ผ่านมา เพิ่งจะมาชนะได้ก็เกมล่าสุดที่ตบโบคุมไป สามหนึ่ง นะครับ ก็สิ่งที่เป็นจุดเด่นอาจจะเป็นเรื่องของเกมรุกที่วางผลได้นะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาคือเรื่องของเกมรับ นะครับที่เสียประตูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นการพบกันของสองทีมที่ผลงานไม่ดีมากๆ ซึ่งโอกาส ออกได้ทุกหน้านะครับ มาสถิติดีกว่าในการพบกันกับกัดปักเพราะว่าที่ผ่านมาห้านัด ไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการ ชนะถึงสามเกมนะครับ แต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างจะแตกต่างนะ เพราะว่ามาสปีนี้ค่อนข้างตกต่ำนะ แล้วก็เกมรับค่อนข้างจะเป็นปัญหา ส่วนกัดปักก็อาจจะมีปัญหาอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าการชนะในเกมล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วยให้ เรียกความมั่นใจกลับมาได้ประมาณหนึ่งเลยนะ วันนี้เล่นในบ้านด้วยคิดว่าวันนี้ ราคา ศูนย์จุดสองห้า ยังน่าเลือกต่อที่ กลัดบักนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่เกมระหว่างบิลเบาเจอกับอัลเมเรียในลาลิกาสเปนนะครับ บิลเบาอาจจะแพ้โซเซดัดมาในเกมล่าสุด ศูนย์ต่อสาม แต่ภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทีมที่ดี ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างโอเคเลยในปีนี้นะครับ ตอนนี้บิลเบาอยู่อันดับที่หกนะครับ สิบสี่คะแนนจากแปดเกมนะครับ ก็ สิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่เป็นจุดเด่นปีนี้ที่พัฒนาขึ้นมาคือเรื่องเกมรุกที่ ยิงได้เยอะขึ้นนะ คือปกติบิลเบาเป็นทีมที่ยิงได้น้อยนะครับ ยิงใครไม่ค่อยได้ แต่จุดเด่นคือเรื่องของเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วยสภาพที่ดีกว่า ผลงานดีกว่า ชื่อชั้นดีกว่า อัลเมเรียตอนนี้ก็เป็นทีมบ๊วยนะครับ เพิ่งจะมีแค่สามแต้ม จากแปดนัดนะครับ ก็ฟอร์มไม่ดีนะครับ ยังไม่ชนะใครนะครับ แพ้ไปห้าเสมอสาม ปัญหาเลยคือเรื่องเกมรับนะครับ เสียประตูง่าย โดนเจาะง่ายนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ ก็เป็นรองชัดเจนนะ เพราะว่าบิลเบาเนี่ยชนะได้อยู่แล้วแหละวันเนี้ยสามแต้มไม่น่าพลาด แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะยิงขาดกับราคา หนึ่งจุดสองห้า หรือเปล่า อันนี้ต้องลุ้นกัน แต่ว่าถ้าต้องเลือกสักหนึ่งทีม เพราะว่าเกมนี้ยังมองที่บิลเบานะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมี ในส่วนของ บิลเบาแล้วก็กลัดบัตนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ